โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น MP40 นะครับผมเป็น skin นี้เลยนะครับผม skin บวก damage 2ลบระยะ 1 เป็น skin สีชมพูแบบนี้นะครับผม โอเค skin นี้เนี่ยผมได้มาจากของเอา token clan เนี่ยไปแลกเอานะครับผมนี่ในร้าน clan นะครับผมไหนวะ จากกล่องนี้นะครับผมเนี่ยกล่องสกาสีเขียวนะครับผมมันจะมีนี่อยู่ MP40 damage 2นะครับผมผมมีหมดแล้วนะโอเค ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงปืนนี้มันจะดีหรือเปล่าไปชมในคลิปกันเลยไป
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
โอเคครับผมมากันแดมชำระบาปนะครับทุกคน ลงไหนกันดีล่ะ
เออ
ลงบาซิเลียหรือไหน
ลงแล้ว
โอเคบาซิเลียนี่แหละ
เพื่อนจะลงเปล่า
ลงบาซิเลียกันครับทุกคน
เพื่อนลงเพื่อนลงใกล้ๆ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ แต่
เพื่อนเปิดไมค์ด้วยนะเบอร์ 4เบอร์
ไป
4เปิดไมค์ โอ้ยแล้วตัวมีโคตรเยอะ
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ระวังระวัง โอ้ นี่คืออะไร
ไม่รู้มาลองดูกัน
คือเราไม่ได้หนา
โอ้โหโคตรเยอะจริงมันลงกับผมเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ลงกับผม2ตัว
คู่อะไรคือคู่
ปืน
มีเฮ้ย
โอ้โหมันลงมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
แต่
นี่ไงซองยาว
ขอ
เอาโดนกระเบิดดิ ไปไหนอะไปไหนแล้วอะ
คุณอยู่นู้น
ตัวผู้ชายตัวผู้ชาย ขึ้นมาทำไม
สู้ ไปดิ
มีอีกตัวนะตัวผู้หญิงชื่อเหมือนกันเนี่ย
เป็นใจไม่สู้ เฮ้ยคน
คนอะไรผมเนี่ยแหละโอ้โหอะไรเบอร์ 4
อยู่ทางขวา
โอ้ยนี่ไง
ผมไม่มีปืน
อีกตัวเนี้ยตาย เฮ้ย MP ขอนะ MP40 เนี่ย
ตาย
มา แล้ว MP แล้วโอ้โหเพื่อน ใจเย็นใจเย็น มีอีกหรือเปล่าวะ
มา
อยู่ไหนโอ้โหด้านหลัง
ซ้าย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  ผมไม่มีปืนไกลยังไงแตกละ
อยู่บนบ้านได้เลย บนบ้านบนบ้าน
มันอยู่ตรงไหน
โยนระเบิดไปก่อน
ไปซ้ายหลังซ้ายผมซ้ายผม
ตรงไหนเพื่อน นี่เฮ้ยโอเลออน
มันใช้แค่ทางผม
อุ้ยไม่ตาย
ไปไม่ได้เอ้ย
เอ้าไม่ตายได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนยิงมาหน่อย เพื่อนมันจะตายแล้วเพื่อน ยิงเลยยิงเลยฮะ สวยโอ้โหเกือบไปแล้ว ดีนะเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
ขอบคุณนะ
ช่วยผมทีช่วยผมทีโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
คืออะไรวะ
โอเค โอ้โหเมื่อกี้ลุมมัน3ตัวยิงมันไม่ตายอ่ะ มันก็ถึกเกินผมว่าผมยิงมันเจ็บอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดว่าผมยิงมันเจ็บอยู่นะ แต่มันไม่ตาย มันถึกจัดอะ หรือยังไง หมดหรือเปล่าแถวนี้
ทิ้งก่อน
น่าจะอยู่โซนอื่นนะ
ของอยู่นี่
เสียงรถเสียงรถ อุ้ยล่วงไปดีล่วงไปดี
เยอะ
โอ้โห เกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ พันยาอุ้ยแล้วเพื่อนล่วง
มาเฮ้ย
เมื่อกี้ผมพันยาไม่เต็มด้วย
มีคนโดน
ไอตัวนี้มันมีปืนอะไรไหม ตัวนี้ โอ้ย เพื่อนบอกช่วยด้วยนะ ยังไง อยู่บ้านข้างหน้าเลยเพื่อน บ้านข้างหน้าอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยมันติดหน้าต่าง
ขอบคุณนะ
ครับเยี่ยมเลยครับอยู่นี่
ไปตรงนั้น
อยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้แล้วเพื่อน ในบ้านหลังนี้แหละหรือเปล่า
แตก
อ้าวหมดตี้ไปดิ ตัวสุดท้ายของตี้ด้วย โอ้โหโดน MP รูดไป
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
อุ้ยของดีของดีเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวชุบอยู่ใจะเย็น
ทีหนึ่ง
โอ้โหแต่ว่าผมกลัวดิแถวนั้นอะ แถวนั้นไปน่าจะยากหน่อยนะคนน่าจะเยอะ เพราะว่าตู้มันก็อยู่โล่งซะด้วย
ผมเตรียมยาแล้วเนี่ย ตอนนั้นที่หนึ่ง
ตู้มันอยู่โล่งซะด้วย
คนเยอะ
เออช่วยอยู่
เยี่ยมเลย
ซื้อกระเป๋าก่อน
หรือว่าเพื่อนจะไปชุบ เพื่อนจะไปชุบหรือเปล่าหรือยังไง
กระเป๋าหน่อย
เพื่อนน่าจะชุบแล้วนะ โอเคสวยเลยเพื่อน เดี๋ยวผมซื้อก่อ3นะ หวังว่าจะไม่เป็นแบบซื้อก่อ3แล้วก็โดนยิงตายนะเออ
เงินหมด
ไหนล่ะรีบซื้อก่อน ฟับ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 โอเค อุ้ย เอ้ากดพันยาไม่ติดอ่ะ เต็มหัว
พี่ผมได้
เป้าล็อกหัวครับ
มาได้มาได้มาได้
อุ้ยหลังหลัง หลังเพื่อนหลัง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 
ได้มันอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
นั่นไง อยู่นั้นนะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ได้พี่
ชุบได้เหรอพี่โอเคครับ
มันอยู่ตรงด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
อุ้ย อุ้ย VS ด้วย โอ้โหเกิน
ตั้งรอด้วยครับมัน
เอ้า
ตรงหน้า
ปุ่มชุบอยู่ไหน โอเคVS ด้วย เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะ ขออนุญาตตั้งหลักก่อนเพื่อน มาแล้วเห็นเท้า
ขึ้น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 
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย มาจากด้านข้างโดนโทก้อนอ่ะ เพื่อนมายิงเร็ว ใส่มาเลยเพื่อนเพื่อนน่าจะไหวนะ เฮ้ยคนนี้ยังไง ย้ายมันเพื่อน ยิงมัน สวยแบบนี้ดิ
มีตัว
ทำมันเพื่อนไปช่วยผมหน่อย โอ้โหไม่ได้เอาช่วยด้วยมาด้วย เพื่อนเพื่อนช่วยผมหน่อย
ตรงนี้โต้ตอบ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเร็วเพื่อน เพื่อนให้ชุบได้นะเบอร์2
เก็บตรงนี้
ขอลงมาเฉิดใหม่ได้ปะ
อยู่ตรงบ้านมั้ง
เพื่อนช่วยผมหน่อยดี
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้าน
เยี่ยมเลย
ยา10 กล่อง
ชุบหน่อย
แตก
เฮ้ยเพื่อนมันไม่มีคนแล้ว
คนเลยปะ
ชุบผมหน่อยชุบผมที โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยแล้วโดนยิงโอ้โหโดนเปิดมาอย่างเจ็บ
ไปชาร์จ
เบอร์2จังหวะนี้ต้องชุบผมละ วิ่งมาตั้งวอลเลยเพื่อนสวยแบบนี้สิ
แตก
แบบนี้เพื่อนโอเคอ้าวแล้วเพื่อนดาวเบอร์4อุ้ยตายเรียบร้อย
เบอร์ชุบ ไม่มีเหรียญชุบอ่ะ
เดี๋ยวผมลงไปเก็บ MP ผมก่อน
เบอร์สามชุบนะ
เดี๋ยวผมลงมาเดี๋ยวผมเอ้ยอะไรวะเดี๋ยวผมไปยิงมัน อุ้ยแล้วเบอร์3ก็ร่วงว่ะ ผมจะได้เก็บปืนผมไหมเนี่ย
เบอร์สามได้เบอร์สามมันมียาอยู่ ด้วย เบอร์สามที่เบอร์สามระวังนะ นี่บ้าง ได้เปรียบแล้ว
โอเค
ขึ้นไปชาร์จ มันอยู่ตรงบ้านมันตรงบ้านโค้งบ้านสองชั้นหลังใหญ่
อุ้ยตัวนี้ของเยอะว่ะ
มันอยู่ตรงหน้าต่างทางด้านขวา
ครับผม
ต่างด้านขวาบนชั้นบน
หน้าต่างด้านขวานะ
ตอนที่ผม
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน เอ้า แล้วเปลี่ยนปืนเฉยเอ้าโอเคได้อยู่
ลองโผล่ดู เอ้ยไปเก็บศพเพื่อนก็ได้
อ๋อแล้วกระตุกเอ้า อย่าเพิ่งกระตุกดิ
อาจจะมีเหรียญอยู่ ก็ถึงกำลังไป ระวังด้วยเบอร์หนึ่งมันไปแล้วมั้งมันไปแล้วมันไปแล้วแหละ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
มันไปแล้วมันกระโดด
อุ้ยนั่นไง
จับ มันอยู่มันอยู่มันอยู่
โดนเต็มเต็ม
เออเพื่อนสติดี
โอ้สวยเพื่อนไหวไหวเพื่อนไหว นี่ไงเห็นพอดีเลย
ชุบชุบชุบพี่เบอร์สอง ชุบชุบชุบตู้ตู้ตู้
โอเคเพื่อนไปชุบได้ปะ
ตู้ตู้
อุ้ยมีตัวอยู่ตรงตู้
ตัวอีกมีตัวมีตัว
สองฝั่งเลย เดี๋ยวมายิงตัวฝั่งตู้ก่อนนะ
ไป เลยอ่ะ เลย
มันอยู่ในนี้เอ้ยนี่ไง ถูกกันด้วยโอ้โหล่วงพร้อมกันเพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเบอร์หนึ่งชุบเบอร์หนึ่งก่อนชุบเบอร์หนึ่งก่อน
ชุบผมชุบผมเดี๋ยวผมจะชุบเพื่อน
ชุบชุบ
ขอบคุณนะ
ผม ชุบผมชุบผม
ชุบหน่อยเพื่อนสวย
สอง
เราจะเข้าวงได้ไหมเนี่ย
โอ้
มีตัวมา
มีตัวกระโดดเลย
ตัวมาหรือยังไงเนี่ย หรือว่ามันขับรถหนี อ๋อมันขับหนีสวยอยู่ ถ้างั้นก็เข้าวงกันเร็วเพื่อน ไม่งั้นไม่รอดแน่ ต้องรีบเข้าวงแล้วว่ะ โดนตัดเลือดไง อุ้ยเบอร์3ร่วง อุ้ยเบอร์4มาลงอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ลงดิเบอร์4น่าจะหลุดนะ นี่ไง รถจี๊ปรถจี๊ป ไปแล้วครับ ทิ้งเพื่อนแล้ว ถ้าไม่ทิ้งก็ไม่มีใครรอดแค่นี้แหละ จำเป็นต้องทิ้งจริงๆ มันต้องทิ้งใครสักคนถ้าไม่ทิ้งก็ไม่มีใครรอด
เฮ้ยทำไมวางไกลจัง
แถวนี้ไม่น่าจะมีคนนะ ไม่มีก็ดีละ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะมีเครื่องดีดหรือยังไง อุ้ยทำไมกระตุกขนาดนี้อ่ะ
คิวกูดาวอยู่
อย่าเพิ่งกระตุกดิ
มีรถถัง
อย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งกระตุก
เอง แต่ จะไปหมดแล้ว
อุ้ยแล้ววงก็อยู่ไกลเกิน โอ้โหวงมันหนีไกลเกินอ่ะอุ้ยมีตัวด้านล่าง
ไอ้วง บีบอีก
เข้าวงก่อนนะ
โอ้ย ปั๊มยาปั๊มยา ปั๊มยาสองกล่อง
มีตัวหรือเปล่าวะ
สามกล่องสามกล่อง
อุ้ยมีจริง
แตกแตก สี่กล่องแล้วสี่กล่องสี่กล่อง แล้ว
เฮ้ยเพื่อนอ้าว
พี่ เอา
อุ้ยโดนตัวเอง อุ้ยโดนตัวเองอีกแล้ว โอ้ยมันยิงได้เหรอมัน SVDY
มีตัวอีกมีตัวอีกมีตัว แตก
อุ้ยตายวอลไม่ติด
ตัวพี่ตรงนี้ตรงนี้
Rampage.
อุ้ยผมเข้าวงไม่ได้เนี่ย
ของอยู่นี่
โอ้โหผมเข้าวงไม่ได้มันก็เข้าวงไม่ได้เหมือนกันเอาดีเอาดี ขอเข้าวงก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยิงกัน ขอเข้าวงก่อน ต้องขับรถคันนี้ว่ะ รถจี๊ปต้องช่วยชีวิต ไม่มียาแล้ว อุ้ย โอ้เยี่ยมไปเลย โอ้โห
ช่วยผมช่วยผม
สุดยอด มันดีดมาผมเสียเปรียบ
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยก่อน เร็ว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 
ชุบใครเอ้า
ช่วยไม่ได้เนี่ยไปวิ่ง
แล้วถั่วเต้าไม่ชุบอ่ะ จังหวะเมื่อกี้ได้ชุบทันนะแต่ว่า
วิ่ง
ไม่ได้ชุบอ่ะ
แตก
อ้าว
แตก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาดูกัน เพื่อนจะทำไง เพื่อนเหลือคนเดียวว่ะ
เลย
โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดจัด
หลังหลังหลัง
แล้วก็เข้าวงไม่ได้เลยมันเป็นรั้ว ยังไงไม่รู้ดิ
วิ่งวิ่ง
อ๋อ เฮ้ยเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อโอ้โหแล้วเพื่อนร่วงมีเกมชุบ
แตก
โอ้โหไม่ได้ว่ะตาย เรียบร้อยโอ้โห
ดังไร
มาดูแรงบวกกันนะครับผม ตาแรกของวัน บวก53อุ้ยบวกเยอะอยู่ ตอนนี้เอ้ยตอนนี้ผมฆ่าไป7 kill นะครับผม assist 1แล้วมี2,800สำหรับ MP skin นี้ผมคิดว่ามันแรงขึ้นอยู่นิดหน่อยนะแต่ มันยังไงอะ่ะ มันมีกระสุนมาเยอะแต่มันรัวเกินมันยิงหมดไวนะผมยิงค่อยตายนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายบาย